สี่สิ่งที่จะทำให้ความฝันของนักกีฬาค่ะเป็นความจริงดังนั้นวันนี้ คุณเกิดมาเป็นนักกีฬา คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางของการเป็นนักกีฬา แล้วคุณเคยตั้งคำถามไหมว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้ความฝันของตัวเองนั้นเป็นจริง เรามาฟังเคล็ดลับง่ายๆเพื่อที่จะได้รู้ว่า เราจะไปสู่จุดหมายนั้นได้อย่างไร สิ่งแรกก็คือในเรื่องของคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คำถามนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่าจุดประสงค์ชีวิตของการเป็นนักกีฬา คุณคืออะไร นั่นก็คือเป้าหมาย ของการเป็นนักกีฬา คุณรู้ไหมว่าคุณจะเล่นไปสู่ถึงสูงสุด ตรงจุดไหน เป็นแชมป์โลก เป็นทีมชาติ หรือ เป็นในระดับไหนขึ้นอยู่กับคุณ วันนี้คุณตัดสินใจได้ยัง ถ้าคุณตัดสินใจแล้ว คุณจะไป step ต่อไป คือว่า คุณจะรู้ทันทีว่า เมื่อเป้าหมายของคุณชัด วิธีการไปสู่เป้าหมายนั้น คุณจะทำอย่างไร คุณก็จะต้องไปค้นหาบุคคลที่เป็นต้นแบบของคุณ ที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำคำชี้แนะของคุณได้ว่าคุณจะเดินยังไง เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่เป็นความฝันของคุณ วิธีการของการไปสู่เป้าหมาย มันจะชัด มันจะทำให้คุณเห็นภาพนั้น แสดงว่าคุณต้องมี deadline deadline คุณกำหนดเลยว่า คุณจะไปสู่แชมป์โลกภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า ปี สองศูนย์จุดๆๆแล้วแต่คุณเลย เดือนไหนเวลาไหน ยิ่งชัดยิ่งดี และ เมื่อคุณมีเป้าหมายชัดแล้ว คุณลองจินตนาการนะคะว่า ในภาพความสำเร็จนั้น คุณรู้สึกอย่างไร ที่คุณไปสู่เป้าหมายนั้น รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกหัวใจพองโต รู้สึกแบบ มีรอยยิ้ม และคำถามต่อไป แล้วในความรู้สึกนั้น ในภาพนั้น ใครล่ะที่ยืนอยู่ข้างๆคุณ เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือเป็นคนที่คุณรัก หรือเป็นใครก็ตาม คุณจำภาพเหล่านี้อย่างชัดเจน และคุณปักหมุดเลยค่ะ ปักหมุดแห่งเส้นตายหรือ deadline ว่าภาพนี้มันจะเกิดขึ้นในวันไหนปีไหนเดือนไหน สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ความฝันของคุณใกล้เป็นจริง เราผ่านไปสามสิ่งแล้ว สิ่งสุดท้าย เอ๊ะ เมื่อเรามี deadline แล้ว เราจะไปทำให้บอกว่าเป็นการ remind หรือทบทวนอีกทีหนึ่ง คุณจะต้องมีการว่าสิ่งนั้นคุณจะต้องมีการติดตามและประเมินผล ทุกๆสามเดือน ทุกหกเดือน และทุกๆหนึ่งปี จนกว่าจะไปสู่เป้าหมายว่าที่คุณกำหนดไว้ว่าภายในสามปีสี่ปีห้าปี สิ่งเหล่านั้นเมื่อมีการทบทวนมันเราจะได้รู้อะไร รู้ว่าอะไรที่เราต้องพัฒนา อะไรที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเรา และอะไรที่ทำให้เราแพ้แล้ว เราก็จะเกิดการเรียนรู้ อะไรที่ทำให้ชนะแล้ว เราก็เกิดการเรียนรู้ทุกบนเส้นทางตรงนี้แหละค่ะ มันจะทำให้ ความฝันของคุณเป็นความจริงมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าสี่สิ่งนี้มันจะทำให้นักกีฬาไปสู่เส้นชัยไปสู่เป้าหมายอย่างมีความสุข มีภาพชัดเจน และคุณก็ประหยัดเวลา นั่นแหละคุณกำลังจะเป็นนักกีฬาที่ productive ที่จะทำไปสู่เป้าหมายในระยะเวลาอันสั้น และคุณจะรู้สึกสนุกกับมัน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลองช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วคุณจะเจอสาระดีๆกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ